จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเพลา diff lock ชุดล้อโตนะคะ แล้วก็ชุดเกียร์ฝากนะคะงบอยู่ที่ไม่เกิน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ได้เป็นชุดเพลา diff lock แบบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายแบบ diff lock นะคะ รุ่นไดฮัทสุ เอส แปดสาม นะคะ ลักษณะของตัว diff lock จะเป็นแบบนี้นะคะ diff lock ของเราจะทำงานด้วยระบบลมนะคะ เดี๋ยวเรา test ให้ดูการทำงานเบื้องต้นนะคะ ของตัว diff lock ก่อนนะคะ ลูกค้าสังเกตดูด้านในนะคะ diff lock ทำงานได้ปกตินะคะเพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ ความกว้างของเพลาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ วัดด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านนะคะ ตัวเพลาท้ายของเรานะคะ เป็นระบบเบรกน้ำมันนะคะ มีตัวแป๊บเบรกแบบนี้ติดไปให้แล้วนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้นะคะ เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยสิบนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานเบื้องต้นของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพกับญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ นอกจากตัวเพลาแล้วนะคะ ลูกค้ายังจัดไปเป็นชุดเบรกอเนกประสงค์ครบชุดแบบนี้นะคะ เราจัดไปให้ครบนะคะจากขาเบรกนะคะ ตัวยึดแม่ปั๊มนะคะ แม่ปั๊มนะคะ แป๊บเบรกทองแดงนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวเกียร์ฝากนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลรูแกนสเตอร์ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ยอย ยี่สิบ มิลหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็บูยี่สิบ มิลนะคะ ด้านนู้นนะคะ จะเป็นตัวสโลหน้าเพลาแบบเหล็กหล่อนะคะหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นล้อโตค่ะ ล้อโตลูกค้าจัดไปเป็นยางเบอร์ ยี่สิบหกคูณสิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้หน้ากว้างประมาณเกือบ สิบสาม นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นแม็กใหม่ขอบ สิบสอง นะคะ หน้ากว้างของแม็กอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ สี่รูหนึ่งร้อยสิบ นะคะ ซึ่งสามารถใช้กันกับเพลาท้ายไดฮัทสุ เอส แปดสาม แบบ diff lock ของเราได้เลยนะคะจัดให้ครบชุดแบบนี้นะคะ จะส่งถึงบ้านนะคะงบไม่เกิน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะเพลาท้าย diff lock มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าอยากได้แบบไม่มี diff lock ทางร้านก็มีเช่นเดียวกันนะคะงบก็จะประหยัดลงไปอีกนะคะ